เดี๋ยวอ้อมจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะคะ เพราะว่าเขา ลงไว้ว่าน้ำหนักแค่ 23 กรัมนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้เลย เป็นใยแก้วโพลีคาร์บอเนตนะคะ นี่ไงก็ได้ 23.8 ตามที่เขาไอ้นั่นมา เขียนไว้ นี่ก็ลดลงเรื่อยๆ น่าจะ 23 ตามที่เขาบอกเลย แต่น้ำหนักเบาจริงๆใช่แกะให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ
3 กรัม
ช่วงนี้ก็เริ่มมีลมหนาวมาแล้วนะคะ ก็เริ่มจะออกปั่นจักรยานอีกแล้ว อุปกรณ์เสริมก็เริ่ม จะเดินทางมาเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่ฝนตกชุมในช่วงเดือนกันยานะคะสำหรับเดือนตุลานี้ก็เริ่มมีลมหนาวมาแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะข้างในเป็นยังไง ตัวนี้เป็น ขากระติกนะคะเขาว่าเป็นขากระติกน้ำนะคะสวยดีนะคะ เผื่อใครสนใจสั่งซื้อเหมือนอ้อมนะคะ เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูว่า ได้ตามที่ดูในรูปหรือเปล่านะคะในแอป แต่ว่าน้ำหนักเบามากเลยนะคะ ต้องมาดูด้วยว่าแตกหรือเปล่านะคะ แทนแทนแทน ต้องเพราะว่าน้ำหนักเบา นี่ มีอะไรมาให้ด้วยไหมไม่มีหมดแล้ว ก็มาแพ็คมาในซองแบบนี้นะคะสั่งของกว่าจะมาก็ประมาณ1 อาทิตย์นะคะ ก็ถือว่าไม่นานมากนะคะ มาดูค่ะ แทนแทนแทน อู้น้ำหนักเบาจริงๆค่ะ นี่สวยไหมคะเงาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีติด ยี่ห้อโลโก้มาให้ด้วยนะคะ รุ่น R50 มีอะไรมาให้อีก นี่มีน็อตมาให้ด้วยนะคะ ไว้ขันกับตัวจักรยาน เสร็จเรียบร้อยอ้อมรีวิวแบบง่ายๆนะคะแต่ว่า วัสดุเบา นี่แล้วก็สวยลบคมอย่างดีนะคะเงามากเลยค่ะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ เงาแล้วก็น้ำหนักเบา พามาดูอีก หนึ่งถุงนะคะว่าข้างในมีอะไร แทนแทน แทนแทนแทน เป็นผ้าพันแฮนด์นะคะ สีดำ นี่จ้ะมาเป็นในลักษณะรูปกล่อง เป็นลายเหมือนลายแคปล่านะคะ จะแกะให้ดูหนึ่งอันนะคะ ว่าเป็นยังไง ก็กล่องมีบุบบ้างนะคะ น่าจะเกิดจากการขนส่ง เดินทางมาข้ามน้ำข้ามทะเล มาดูกันข้างในว่าเป็นยังไง พอเราใช้ไปประมาณผ้าพันแฮนด์พอเราใช้ไปประมาณ1 ปีนะคะ มันก็เริ่มจะต้องเปลี่ยนใหม่ มีคราบเหนียวหรือถึงแม้เราไม่ได้ปั่นนะคะ มันก็จะเสื่อมเอง ยังไงสำหรับนักปั่นก็ยังต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็มีจุกปิดนะคะ มาดูลายใกล้ๆกัน ถ้าซื้อตามร้านบ้านเรานะคะ ก็ไม่ได้บวกราคามากนะคะ แต่อ้อมไม่ได้รีบใช้ก็เลยลองสั่งจากต่างประเทศดูนะคะ ว่าจะได้งานมาเป็นแบบไหนนะคะ เผื่อใครสนใจอยากสั่งเหมือนอ้อมนะคะ ก็คือ2อันนี้ได้มาในราคา130 บาทนะคะ เพราะว่าอ้อมใช้โค้ดส่วนลดไปหลายอย่าง แล้วก็มีส่งฟรีด้วยนะคะ พูดง่ายๆว่า2ชิ้นนี่ไม่ไอสินค้าที่อ้อมสั่งมา3ชิ้นนี่ไม่ถึง200นะคะ นี่เผื่อใครสนใจนะคะ จะอยากสั่งเหมือนอ้อมเดี๋ยวอ้อมแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากจะมาแกะกล่องรีวิวให้ดูนะคะ ว่าสินค้าที่สั่งมาเป็นยังไง ก็ไม่มีตำหนิแต่ว่าตัวนี้ถ้าเราจะสั่งมาขายคงยากนะคะ เพราะว่ากล่องมันไม่สวย แต่ถ้าสั่งมาใช้เองก็โอเคค่ะ เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องกล่องนี่สวยงามเป็นนิ่มๆ โอเคค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ